ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ แอป รู้ทัน ช่วยรู้ทันไข้เลือดออก แจ้งเตือนความเสี่ยงโรคไข้เลือดออกตามพิกัดผู้ใช้งาน สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช โดยศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ เน็กเทค และกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกันวิจัยและพัฒนาแอปพลิเคชัน รู้ทัน เพื่อเป็นเครื่องมือให้ประชาชนใช้ติดตามสถานการณ์การระบาดของโรคไข้เลือดออก เดงกูฟีเวอร์ รวมถึงความเสี่ยงด้านสุขภาพอื่นๆ แอปพลิเคชัน รู้ทันนี้เป็นเครื่องมือแจ้งเตือนความเสี่ยงของโรคไข้เลือดออก ตามพิกัดที่ผู้ใช้งานอยู่ณขณะนั้น พร้อมคำแนะนำในการป้องกันตน และสามารถดูข้อมูลในรูปแบบแผนที่ตั้งแต่ระดับตำบลถึงระดับภาพรวมประเทศ เพื่อแจ้งเตือนคนรู้จักหรือวางแผนเตรียมอุปกรณ์ป้องกัน นอกจากนี้แอปยังสามารถแจ้งเตือนความเสี่ยงด้านสุขภาพอื่นๆ เช่น สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ค่าดัชนีความร้อนที่อาจนำไปสู่โรค ลมแดด รวมถึงสภาพอากาศ ทั้งนี้ประชาชนสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน รู้ทัน ได้ที่ Play Store และ App Store ที่ผ่านมา เน็กเทค สวทช ได้ร่วมกับกรมควบคุมโรคพัฒนาแพลตฟอร์ม ทันระบาด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อสนับสนุนการวางแผนป้องกันและควบคุมการระบาดของโรคไข้เลือดออกที่มีประสิทธิภาพ และเท่าทันสถานการณ์มากยิ่งขึ้น ซึ่งประกอบด้วย สี่ แอปพลิเคชันหลักได้แก่ หนึ่ง แอปทันระบาดสำรวจ เพื่อช่วยรวบรวมข้อมูลการสำรวจลูกน้ำยุงลาย และรายงานความชุกชุมของลูกน้ำยุงลายให้กับพื้นที่แบบเรียลไทม์ สอง แอปทันระบาดติดตาม เพื่อนำเสนอสถานการณ์ของโรคไข้เลือดออก ร่วมกับความชุกชุมของลูกน้ำยุงลาย บนแผนที่และตารางตามมิติที่สนใจ สาม แอปทันระบาดรายงาน เพื่อช่วยสรุปชุดข้อมูลสำคัญที่มีการใช้งานเป็นประจำออกมาในรูปแบบรายงานอย่างอัตโนมัติ และ สี่ แอปทันระบาดวิเคราะห์ เพื่อสนับสนุนการวิเคราะห์ข้อมูลในมุมมองที่สนใจ และได้พัฒนาต่อยอดมาเป็นแอปรู้ทันในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้โรคไข้เลือดออกกำลังระบาดในหลายพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนรู้ทันโรคไข้เลือดออก ประชาชนสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน รู้ทันได้ที่ Play Store และ App Store ในโทรศัพท์มือถือค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ